รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
สวัสดีครับครับรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับพบกับเราเช่นเคยครับกับผมนายอับดุลฮากิมดาราไก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวเมษากุโนค่ะ
ใช่ครับวันนี้มีพี่สาวคนสวยมายืนอยู่ข้างผมแล้วพิธีกรปัจจุบันคุณวรุณีหายไปไหนครับ
ค่ะ อ๋อ คุณวรุณีนะคะติดงานอีเวนต์นะเขารับอี
นะงานเยอะทีเดียวคนนี้
ใช่ เขาดังไงคะเดี๋ยวนี้อีเวนต์เยอะเขาก็เลย
ใช่ครับ ดังแล้วทิ้งกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เขาไม่แบ่งงานให้เราด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ
ครับวันนี้เรามีอะไรมาเสนอท่านผู้ชมบ้างครับ
วันนี้นะคะพิมพ์ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะคะโดยการที่ว่าเราไปที่ตำบลเขาเอ่อเขาเรียกอะไรนะตำบลโคกเคียนนะคะไปที่หมู่บ้านบ้านทอนนะคะของการทำกระ
ครับ อ๋อ เขาทำอะไรกันนะครับ
เขาทำกระจูดค่ะเดี๋ยวพี่โดยที่ว่าทางวิทยาลัยชุมชนน่ะเขาได้พากลุ่มแม่บ้านที่บางขุนทองอ่ะไปศึกษาเรียนรู้กับที่
อืม ครับ
บ้านทอนที่คือแม่บ้านบ้านทอนในการทำสีกระจูดนะคะ
อ๋อครับ คือพาแม่บ้านไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแม่บ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เทปนี้นะคะพี่ได้ออกพื้นที่เองด้วยนะคะ
ใช่ครับ อ๋อ ลงไปสัมภาษณ์ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะสนุกนานมากนะคะ
ใช่ครับ จะสนุกสนานจะได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไปติดตามชมกันได้แต่ก่อนนี้เราก็ ไปรับชมสิ่งดีๆกับวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสก่อนครับ
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา
วิทยาลัยชุมชน
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกในสาขาวิชา
สร้างคนให้มีคุณค่า
การปกครองท้องถิ่น
ร่วมพัฒนา
การพัฒนาชุมชนการจัดการทั่วไป
กายวาจาจิตใจพร้อมกัน
การบัญชี การศึกษาปฐมวัยเทคโนโลยีสารสนเทศ
ให้ผู้คน
และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
มีสุขล้นดังใจที่ฝัน
ตั้งแต่วันที่ สองมกราคมจนถึงแปดมีนาคม
พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์
สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก สามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่สำนักงานบริหารงานกลาง ชั้น สาม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลรือเสาะ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หก หน่วยจัดการศึกษาสุไหงโกลก ศูนย์ เจ็ด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมืองห้องเรียนระแงะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หรือสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อย่าลืมนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยชุมชนเหมือนกับพวกเรานะคะ
ร้าน พี เอ็ม ที Air Center ร้านแอร์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนราธิวาส จำหน่ายเครื่องปรับอากาศหลากหลายยี่ห้อ พร้อมบริการติดตั้งได้ทันที บริการล้างแอร์ได้ทั้งที่สำนักงาน บ้านพักอาศัย อพาร์ตเมนต์ และห้องเช่า โดยทีมงานช่างมากประสบการณ์กว่า สิบแปด ชีวิต บริการทั้งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและใกล้เคียง ร้าน พี เอ็ม ที Air Center ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบางนาราวิทยา ถนนพิชิตบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สนใจสั่งซื้อสินค้าหรืองานบริการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ผู้จัดการร้านคุณภูมิพัฒน์ทวนทอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากาย วาจาจิตใจ
สวัสดีค่ะเอ่อท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่หมู่บ้านบ้านทอนนะคะ ซึ่งดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเราพาคณะชุมชนของกลุ่มกระจูดนะคะของหมู่บ้านบางขุนทองมาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังศึกษาดูงานกันอยู่นะคะ
เดินคู่กันไป
ว่าวิธีการการทำกระจูดแล้วก็การทำสีของกระจูดเป็นยังไงนะคะ
ดังใจที่ฝัน
ถ้ายังไงนะคะ เราไปติดตามบรรยากาศกันดีกว่านะคะ
พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน
ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ
เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกล ไปทั่วโลกา วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะนางสาวนุริศากุโนนะคะ วันนี้เป็นพิธีกรออกนอกพื้นที่เล็กน้อยนะคะ แทนวรุณีนะคะ เพราะวันนี้วรุณีติดภารกิจนะคะ เลยมาเป็นพิธีกรแทนนะคะ วันนี้นะคะทางเรานะคะพามาที่ชุมชนของบ้านทอนนะคะ พาพาเอ่อกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มกระจูดนะคะ ของหมู่บ้านบางขุนทองนะคะ มาดูงานนะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวแทนมาด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
Waalaikumsalam.
อ่ามาจิชื่ออะไรคะนามกะโป
Biak.
บิยะนะคะ
Ha ha.
เนี่ยค่ะเราพามาจิบิยะนะคะ แล้วก็ทีนี้ผู้ทำโครงการของวชชนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมารินีเวเต้นะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการอ่ากระจูดที่บางขุนทองค่ะ หมู่ที่หกค่ะ
อ่าวันวันนี้นะคะพี่เขาพามาปะทะกับชุมชนบ้านทอนนะคะเพื่อมาศึกษาดูงานนะคะเอามาจิคะอ่าเป็นไงมาจิกันเนเตมารี tengok sini
Orang suka boleh tengok barang banyak.
อ๋อ
<laughs>
Banyak lah, sedap lah.
Oh, ha.
Boleh banyak perkara lah deh.
Ha, boleh banyak perkara.
Ah, pas tengok yo.
Ni
Ha.
boleh tahu ada demo buat lagu tu lagu tu.
Ah, pas pas bahasa biasa mari biasa buat nak ni mari ni. Biasa ngaji apa?
Hok ni ah.
Ha.
Oh, kalau hok hok ni apa ni biasa lah.
อ๋อ
Biasa mari ngaji ni lah.
อ๋อเมื่อกี้นะคะถามถามมาจิแกไปนะคะว่าเอ่อเคยเรียนหรือเปล่านะคะมาจิเขาบอกเคยเรียนแล้วนะคะเคยเคยเรียนแล้วแล้วก็ตอนมามาดูงานนี่ก็คือได้หลายๆหลายอย่างนะคะป้ามาจิฮะตอนกีtengok
Ha.
lagi dah tu campur cak tu jadi kan nanti
Pecah.
เออฮะนี่เดี๋ยว
Ha, jadi itulah ha. Molek.
Molek lah.
Ha, molek jadi
Pas duk ah pas duk buat dek nu duk duk buat rumah tu di mana tak jadi mana
dah buat buat rumah tu kita si tu ya sumber apa tu tak cukup lah.
อ๋อ ya tak sepenuh lah.
Ha, kena.
อ๋อเออมาจีแกบอกว่าคือที่บ้านแกก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้แต่ว่าสีที่ผสมไปอาจจะไม่ได้ขนาดนี้อาจจะว่าสีบางสี
จะไม่ได้สีหลากหลายอะไรอย่างนี้ไงเออจะได้สีแบบเดิมๆสีบีฮูอ่าได้สีน้ำเงินสีอะไรที่มันเน้นๆอ่า
อ่าฮะ อ๋อ ได้ได้ ก็คือสีที่พบเจอกันทั่วไปอาจจะยังไม่เคยได้สีส้มสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะป้ามาจิ
ใช่ อ่าใช่
tengok mari tengok ni kan Klik gini lo agak pula rumah.
Lihat dia buat tu.
Pak klik gi jadi พัฒนาgi aja kumpulan diri lah.
Ha, dia buat gitu. Emang semua kena besar lah rumah tu jadi tak cukup.
Oh, oh kena tambah lah.
Ha, kena tambah lah.
Bunyi kata gu, kurung kun kru hak ngajar tu biasa gi biasa gi ngajar lah.
Hok itu ni.
Ah.
Dulu ni gitu biasa juga lah.
Oh, biasa biasa ngaji dah lah.
Ha, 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 biasa ngaji. Ah, duk guru hak bakok ni. Sekali dengan dia ni lah.
Oh.
Ha, dia mari ngajar.
Oh. Paham paham mana ni ni bunyi tebik ni hak makcik buat diri ni.
Ha, tadi.
นี่คือกระเป๋าที่มาจี้แกทำเองนะคะ แกทอเอง
Ha.
เป็นฝีมือคนบ้านเรานะคะ คนนราธิวาสบางขุนทองนะคะ ตอนนี้เราวางประชันกับของกลุ่มแม่บ้าน
บันทอน
บ้านทอนนะคะ
<laughs>
ผมบอกว่าคนบ้านเรานี่มีฝีมือนะคะอ๋อขอถามขอถามพี่เลยค่ะอ๋อวัตถุประสงค์ในการทำโครงการนี้นะคะของที่บางขุนทองเป็นยังไงอะคะ
ก็คืออ่าเดิมเดิมเราก็คือต้องการอนุรักษ์นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าคนสมัยเก่าเขาก็ทำกันใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากให้มันหายในตัวตัวนี้นะคะก็เลยอยากจะให้ อ่า มาสอนคนรุ่นหลังให้ทำได้ แต่ทีนี้ก็คือว่ารุ่นหลังอาจจะทำได้ แต่ว่าในการผสมสี สีใหม่ ๆ อะไรอย่างงี้ อาจจะยังทำไม่ได้ แล้วก็ในตัวของผลิตภัณฑ์เขาอาจจะแปรรูปให้มันสวยงาม อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะเพิ่มมูลค่าให้มัน
ให้มันหลากหลายเพิ่มอ๋อ
มัน
ประมาณว่า
เพิ่มมูลค่า แล้วก็เติมตัวสีสันอะไรให้กับตัวผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาเนี่ยค่ะ อยากจะให้เขามีการพัฒนาฝีมือตรงนี้
ก็คือให้ส่งเสริมอาชีพของเขาให้ดีขึ้นให้มี
ใช่ ค่ะแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับ รายได้เสริมนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีอาชีพปกติของเขาอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
Pak Mo ni makcik buat ke apa rumah?
Dua goni ngan tek patika tek jahit.
อา
Kalau kalau tak buat kau ni ni buat ke apa jahit lah.
Jahit
อ๋อก็เหมือนเย็บเสื้อผ้า
เออเย็บเสื้อผ้า
แสดงว่าอาชีพหลักของแกปกติคือเย็บเสื้อผ้า
อาแต่ส่วนมากคนในหมู่บ้านก็จะกรีดยางบ้างอะไรบ้าง หลังจากที่กลับมาจากกรีด กรีดยาง อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ว่าง ๆ อะไรอย่างงี้ เขาก็จะทำกันตัวนี้น่ะค่ะ
แล้วแล้วแล้วกลุ่มแม่บ้านของพี่เขามีสักประมาณกี่คนอะคะ
อ่า lima belas orang lah,
Ya.
lima belas orang สิบห้าคน
Nah, lima belas.
สิบห้าคนเออแสดงว่าวันนี้พามาครบเลยทั้งกลุ่ม
ที่ทำค่ะ อาค่ะ ก็คือ
อ๋อนะคะแล้วมาจิมาจิเนาะกินแล้วก็โอ้ช่วยช่วย
Okey.
อ๋อสปอร์มีตุโลชัยบาเก
Nya nak
No, no, cari
บอเบนอวิตุ
<unintelligible>
barang.
ลง
No,
อ๋อ
no, barang gapo
Bagi kru
Ah, oh, kaki,
dengan อา วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
kat, kat, kat.
แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มมูลค่า สอนวิธีการ
ก็คือว่าตอนนี้ก็คือการที่กำลัง support อยู่แล้วใช่ไหมคะกำลังแล้วเหมือนกับว่าถ้าโครงการนี้ดำเนินไปดีเรื่อยปะดียิ่งขึ้นแล้วก็จะทำยังไงต่อ
ใช่ๆ อืม เราก็จะพัฒนาไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
ก็แสดงอ่ะอ่าแสดงว่าก็จะไปถึงกลุ่มหมู่บ้านอื่นๆด้วยก็คือ
ใช่ ถ้า ถ้าหมู่บ้านอื่นสนใจนะ ถ้าเขามาดูแล้วสนใจที่ทำแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันขายได้นะ เพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าขายไม่ได้
อย่างใบนี้ก็สักประมาณ
ก็ขายปกติ
ว่า ตัวมีวัติหรือจุวา
Ni usaha
อา
Ani macam diri ni.
เออ
Ambil kayu buat
ก็คือ เขา อ่า ที่จริงแล้วเขาถามนะอยากจะซื้อประมาณ
Kan diri.
สามร้อย กว่าบาท
สามร้อยถูกนะคะเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้เขาขายแค่ไม่ถึง สามร้อย
ไม่พูดถึงคือถ้าเราซื้อจากกลุ่มแม่บ้านก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเราไปซื้อจากแม่ค้าคนกลางที่เขาไปขายตามงานอะไรเงี้ยคือจะไม่ใช่สามร้อยกว่าบาทนะคะเกือบห้าหกร้อยไหมอะค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะสินค้าของของกลุ่มแม่บ้านนะคะเป็นสินค้าที่เราควรส่งเสริม
ใช่
นะคะนี่เป็นบางอย่างคือนี่บ้านเรานะหางาน
ใช่นี่ก็สำหรับใส่ของนะคะ ใส่ของ
ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะคะของบางอย่างนี้ขึ้นเราคือประมาณว่าขึ้นร้านที่แบบว่าอะไรนะที่ร้านขึ้นห้างอะนะคะของบางอย่างที่ขึ้นห้างนะคะราคาอาจจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมของเขาให้ดีขึ้นนะคะป่ะมาจิ
อา
terima kasih นะคะ terima kasih ป่ะ Klik gini nak gi ngah dawak ale kumpul lah lah
Ah.
ya we minta we ngapa orang ให้ ประสบความสำเร็จนะคะอ่า
Ha, berjaya.
kita berjaya lah มีแบบนะ Pada orang mari tengok nak beli barang nampak คือแบบให้มันดูแล้วสะดุดตา ให้ขายต่างชาติได้นะคะ ถ้ายังไงคือทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะมาแล้วก็ขอขอบคุณพี่มารินีด้วยนะคะ ที่วันนี้ให้โอกาสเรามาพูดคุยนะคะ ถ้ายังไงโอกาสหน้า ถ้ามีโอกาสนะคะ คุณวรุณีติดธุระเดี๋ยวก็ได้เจอกับคุณนุริชานนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วสำหรับการบริการแก่ชุมชน ศูนย์วิทยบริการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส พบกับห้องสมุดมีชีวิต มีหนังสือ วารสาร และบรรยากาศที่เหมาะแก่การอ่านหนังสืออย่างแท้จริง ศูนย์วัฒนธรรมและภาษาอาเซียน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ยังมีห้องสืบค้นสำหรับการค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และขอเชิญทุกท่านเข้ารับการบริการได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ที่ศูนย์วิทยาบริการ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส หมู่ สิบ ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม หก สี่ สอง เจ็ด สอง สาม ค่ะ
ท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกล ไปทั่วโลกา
นี่ถ้าแกจะไม่สนใจฉันขนาดนี้ฉันว่าฉันเดินไปเติมเงินเล่นอินเทอร์เน็ตแบบแกบ้างดีกว่าเผื่อฉันจะได้ใช้กับแกบ้างไง ไป
ทำไรอะเธอ
อ้าวฉันจะออนไลน์ตังเนี่ยสมัครอินเทอร์เน็ตเหมือนเธอบ้างไงเธอจะแชทอยู่คนเดียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉันก็อยากจะเล่นบ้าง
เอ้าเธอ ตอนนี้ เอ เอส มีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้า วันทูคอลด้วยนะ
ยังไงอะ
ก็คือโปรโมชั่น สามร้อยห้าสิบ บาท ใช้ได้หนึ่งกิก กดสมัครไปที่ดอกจันหนึ่งสามสามดอกจันสองสองดอกจันห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายโทรออก
ตั้งแต่ว่าฉันอยากจะสมัครแบบ
แค่นั้นเอง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออนกับเพื่อนตลอด
อุ้ยก็ได้เหมือนกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะทำไง
ได้ได้ได้ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สองกิก กดไปที่ดอกจันหนึ่งสามสามดอกจันสองสามดอกจันห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแล้วเครื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายโทรออกแค่นี้เอง
อืมว้าวง่ายเพียงเท่านี้เลยเนาะสมัครบ้างดีกว่า
เพียงเท่านี้ลูกค้าวันทูคอลทุกท่านก็สามารถเล่นชั่วโมงอินเทอร์เน็ตแบบไม่ขาดตอนแล้วค่ะ
เออ อยู่ไหนอะจ๊อด เออนี่จะไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ยน่ะ เออฮัลโหล เออฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เงียบไปเนี่ย โห โทรศัพท์ตังค์หมด
บุญเติม เติมร้อยได้ร้อยฟรีค่าบริการ เมื่อเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป
ตู้อะไร
เติมชัวร์เติมไว ใช้บุญเติม ตู้เติมเงินออนไลน์
ตู้บุญเติม
กรุณากดที่หน้าจอเพื่อเริ่มต้นทำรายการครับ
ตู้เติมเงินออนไลน์ เติมเงินดีกว่า ตู้เติมเงินออนไลน์
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการครับ กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์ ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลขผิดครับ กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกด
อ่ะไอ้ตู้บุญเติมนี่มันสะดวกจริงๆเลยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะอยู่กับดิฉันนางสาววณียูโซนะคะกับช่วงนานาทัศนะกับอาเซียนนะคะวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมบรรยากาศของห้องอาเซียนของทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสของเรานะคะนี่ค่ะอย่างมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมหนังสือนะคะดีๆของแต่ละประเทศนะคะก็อย่างเช่นประวัติศาสตร์ของประเทศลาวนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิงคโปร์สัญจรนะคะอย่างนี้ก็จะเป็นเขมรค่ะ นี่ก็ลาวส่วนนี้นะคะที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นของประเทศอินโดนีเซียนะคะ และจะมีการตั้งหนังสือนะคะตรงกับการแต่งกายของแต่ละประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูมุมนี้กันต่อนะคะ นี่ค่ะส่วนมุมนี้นะคะก็อย่างเหมือนมุมเมื่อกี้นะคะจะเป็นของประเทศฟิลิปปินส์ พม่า เวียดนามนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมุมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะส่วนข้างล่างนี้นะคะก็จะมี สาระน่ารู้อีกตั้งมากมายค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาอ่านกันนะคะที่ห้องสมุดวิทยาลัยของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูของตุ๊กตาสวยๆการแต่งกายสวยๆสบายๆของตุ๊กตาอาเซียนเรานะคะ นี่ที่อยู่ในตู้นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นตุ๊กตาที่แต่งกายตามประจำชาติของประเทศอาเซียนแต่ละประเทศนะคะ นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดูจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประเทศบรูไน นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็จะน่าจะเป็นประเทศไทยเรานะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูที่สุดท้ายของเรานะคะ อย่างตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นแผนที่ใหญ่นะคะที่อยู่ในห้องอาเซียนของเรานะคะแผนที่ของประเทศอาเซียนของเรานั่นเอง นี่ รัฐสมาชิกของสิบประเทศของเราค่ะตามนี้เลยบรูไนกัมพูชาอินโดนีเซียลาวมาเลเซียพม่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแล้วก็เวียดนามนะคะ นี่สวยไหมคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะเข้ามาแวะชมวิทยาลัยของเรานะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสาระดีๆนะคะของเกี่ยวกับประเทศอาเซียนของเรานั่นเองนะคะมาค้นคว้าหาข้อมูลที่นี่ได้ค่ะก่อนที่เราเนี่ยจะไปใช้จริงๆหรือว่าเราจะได้มีความรู้แน่นๆนะคะเตรียมพร้อมสำหรับอาเซียนที่จะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะก็ไม่นานแล้วนะคะที่นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาค้นคว้ากันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะนานาทัศนะกับอาเซียนของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมอะไรบ้างเนี่ยไปเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อชาติไทยนั้น
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศการทำกระจูดของแม่บ้านของแต่ละหมู่บ้านที่พี่สาวของเรานั้นได้พาไปส่วนพี่สาวของเรานี่เหนื่อยไหมไม่รู้ไปสัมภาษณ์ตั้งหลายคน
อือฮึ เหนื่อยนะแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะคะ
ใช่ครับได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่จากที่ว่าตอนแรกคือเราไม่รู้นะว่าสีมันเขาผสมยังไงเราก็แต่ว่าสีผสมง่ายๆเหมือนเราสีผสมอาหารสีเออ
ใช่ครับ ใช่ พูดถึงว่าการผสมสีนี่คือเด็กๆก็ผสมได้ใช่ไหมอนุบาลก็ผสมได้
อาใช่ ประมาณนั้นแต่ในความเป็นจริงนะคะกว่าจะได้มาแต่ละสีนี่ยากมากเหมือนมันสีที่เราเห็นพื้นๆเราเข้าใจว่าเขาผสมแค่นิดเดียวอะไรอย่างงี้นะคะแต่เป็นแต่ที่ไหนได้นะคะเขาต้องผสมตั้งสองสามสีนะคะเลยทำให้เรารู้คุณค่าเลยนะคะว่าเอออืม
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ กว่าที่จะออกมาเป็นกระจูดที่เราได้เห็นที่เราได้ใช้กันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะคือบางทีเหมือนอย่างง่ายๆเหมือนเวลาเราใช้เสื่อกระจูดอะ
ใช่
ใช่ไหมทิ้งๆขว้างๆทิ้งๆขว้างๆใช่ไหมคะพอได้ไปรู้ได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะอืม
ครับ ใช่ครับ กระบวนการที่ จะออกมาเป็นกระจูดนี่มัน
ใช่ มันยากมาก
มันยากมากใช่ไหมครับ
เลยทำให้ไงรู้ไหมคะพี่น้องแบบประมาณว่าเสื่อกระจูดของพี่ที่บ้านนะคะ
ครับ
ม้วนเก็บไว้อย่างดีค่ะเก็บใส่ตู้ได้ก็จะเก็บใส่ตู้ละเลย
ใช่เห็นคุณค่าของมันขึ้นมาทีเดียว
จะประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเนาะถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะออกพื้นที่อีกนะคะน้องวารุณีอย่าเผลอนะวารุณีเผลอปุ๊บพี่ยึดรายการเลย
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ นี่ระวังตกงานนะครับ
เออประมาณนั้นมัวแต่รับอีเวนต์ข้างนอกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับเราก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวครับทางช่อง NCTV
ค่ะ
ครับผม
ก็สามารถตามติดต่อย้อนตามรายการย้อนหลังได้จากไหนคะคุณน้อง
ใช่ถ้าพลาดชมทาง NCTV ก็ย้อนหลังได้ครับทาง
ค่ะ
Facebook slash nctv Club ครับผม
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะแล้วก็นี้ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะเรื่องการรับสมัครนักศึกษาใหม่ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ
ใช่ครับยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเปิดอยู่นะเราเปิดจนถึงวันที่แปดมีนาคมนะคะอย่าคิดนานนะคะให้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณนะคะ
ยังทันนะครับ ครับผม ใช่ครับจะเลือกสาขาไหนชอบทางไหนจะไปทางไหนก็มาที่นี่ครับเรามีคำตอบให้ครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็
มาร่วมสร้างสรรค์
ต้องลาไปแล้วใช่ครับ
ค่ะโอเคนะคะ
ชุมชนของเรา
หมดเวลาแล้วครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
ชุมชนแข็งแกร่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจ ที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกล ไปทั่วโลกา